ยังไม่เริ่ม
กิจกรรมอะไรบ้าง
ครับวันนี้ก็มาเป็นCAPTAIN AMERICA BRAVE NEW WORLD Night Run นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนCAPTAIN AMERICA BRAVE NEW World จะเข้านะครับก็แบบว่ากัปตันอเมริกานี่เป็นเรียกว่า เป็น iconic ของเรื่องการสุขภาพดี เราก็ต้องสุขภาพดี
ใช่
ใช่ใช่
ก็เลยจะมาวิ่งวันนี้
ใช่เพราะว่าถ้าใครจำกันได้ในหนังเนี่ยของกัปตันอเมริกาจะมีแบบฉากหนึ่งที่เขาวิ่งอยู่ในDC เนาะที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสวนสาธารณะของเขาก็เอายกฉากนั้นมาเนี่ยแหละมาทำในกรุงเทพบ้าง
กิโลนี่คือแบบจิ๊บๆเลยใช่ไหม
จิ๊บจิ๊บ
วินที่ซ้อมมาด้วยนะ
เนี่ยคุณสร้าง
วิ่งเวอร์
ความคาดหวังให้คนอื่นเนี่ย
ไม่คุณไปบอกแม่คุณเลยคุณมาเล่าให้ฟังเองว่าเฮ้ยภูวินเนี่ยก่อนมาวิ่งงานวิ่งวันนี้ภูวินซ้อมบอกว่า 4 โลใช้เวลา 21 นาทีเนี่ย คือแบบเนาะ ถือว่านานสำหรับเขา คือวันนี้เขาจะทุบสถิติใหม่ 4 โลเขาจะใช้เวลา 10 นาที
วิ่งวันเดียวแล้วกัน
10 นาทีผมไปแข่งโอลิมปิกกันนะผมเป็นนักแสดงอะ
ได้เลย
แต่คือเราซ้อมมาจริงไหม
นิดหน่อยครับผมนิดนิดหน่อยหน่อย
จริงจังขนาดนั้นเลย
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะเรานึกว่าแบบ เราจะตายเอาถ้าเราไม่ซ้อมมาก่อนไง
แต่น้ำตาลน้ำตาลซ้อมไหมลูก
ซ้อมค่ะก็แบบกลับมาวิ่ง เพราะว่าจากสตาร์ลิมปิกเรารู้สึกว่าตัวเองจะตายเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าวิ่งมาก่อนละกันจะได้แบบไม่อายคนวันนี้คนเยอะนะคะ ไม่อายคน
ใช่คือกลัวที่สุดคือไม่ได้กลัวว่าวิ่งไม่ได้กลัวว่าวิ่งไม่ได้แล้วอายคน
นี่เรียกว่าฟิล์มเป็นตัวอย่างฟิล์มเขาจะวิ่งเหมือนกัน
เหรอ
วิ่งกี่กิโลบอกเข้าไปลูก
สี่
ตอบ
4 เมตร
<laughs>
แล้วคือ
วินเขาบอกว่าเราใช้เวลา
ซึ่งภูวินจะใส่ชุดกัปตันอเมริกาวิ่งใช่ไหมลูก
ครับผมอยู่ทีม Red Hulk ครับผมอยู่ทีม Red Hulk แป๊บนึงชุดกัปตันอเมริกาของพี่คือแบบไหน คือเรื่องไหนฉากไหน
ไม่ใช่แล้ว
ในหนังเขาก้นงอนไง
คิดไป
<laughs>
ในการประกอบก้นงอน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวน้องกลัว
ค่ะอ่ะแล้วนนท์ก็วิ่งเนาะลูกเนาะ
วิ่งวิ่งเนี่ยคือพอมีงานเนี่ยเดี๋ยวว่าแต่พี่เลยแฟนคลับทุกคนก็ถามว่าวิ่งหรือเปล่า
แล้ววันนี้จะวิ่งไหม
วิ่งดิเอ้าผมนักกีฬานะครับ
ดูท่าดูท่า
ไม่คือผมก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยปกติก็วิ่งเดี๋ยวผมวิ่งแถวเนี้ยผมได้สักคนละ200-300ผมน่าจะรวยแล้วแหละ
อันนี้วิ่ง
คนละวิ่ง
โทษ
อันนี้วิ่งราวซับ
วิ่งวิ่งครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาวิ่งเริ่มกลับมาอะไรแล้ว
คือทุกคนดูเชื่อมั่นในตัวณนนท์ว่าณนนท์จะไม่วิ่ง
ใช่
เขาทำได้
ไม่ดูกิจกรรมอย่างอื่นถนัดกว่าเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่กิจกรรมอย่างอื่นถนัดกว่าก็ช่วงก่อนในนี้ก็จับแต่ไมค์ครับไม่ได้จับ
แล้วต้องดูแลสาวๆระหว่างวิ่งไหมเผื่อสาวๆเป็นลมเป็นแรงไป
สาวๆเดี๋ยวนี้เขาแข็งแกร่งเขาแบบว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องห่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูแลตัวเองได้
แต่เขาให้ณนนท์ใส่ชุดนี้วิ่งนะรู้ยัง
ในชุดหนัง
งั้นเดี๋ยวผมกลับเลยแล้วกัน
ไม่ไหวหรอชุดหนัง
เฮ้ยเออชิวๆนะ
ผมถามพี่แค่นี้เลยถ้าสมมติพี่เห็นคนใส่เสื้อหนังวิ่งพี่รู้สึกแปลกไหม
เขาอาจจะรีบ
ไม่กับตันอเมริกา
แฟชั่นไงแฟชั่นแฟชั่น
ใส่รับมันต้องวิ่ง
เออ
ตำรวจหมายถึงในหนังอ่ะ
ผมไม่ใช่ทอมครูซนะ อาจจะต้องขอโทษด้วย
แต่ศิลปินตัวท็อปอย่างณนนท์ใส่ชุดนี้วิ่งก็ได้
จริง
ใช่ซึ่งนอกจากนนนท์ที่จะใส่ชุดนี้วิ่งพี่น้ำตาล ใส่ชุดนี้วิ่งเหมือนกัน
สี่ส้นสูงอยู่แล้ว4 โล
เออ
สรุปว่าก็ฝากกิจกรรมดีๆกับ Captain America Brave
ครับก็ฝากกัปตันอเมริกาด้วยนะครับก็วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับมาเวลอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับหนังแอคชั่นนะครับบอกเลยว่าแอคชั่นรอบนี้เดือดมากๆครับผมก็ฝากด้วยครับ
เลย
น้ำตาล
สาวๆตัวแทน
แทนฝากหน่อยลูก
ก็อย่าลืมนะคะดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะสนุกกว่าเพราะว่าน้ำตาลเชื่อว่าทุกคนไม่มีทางหลบ spoil ได้แน่นอนอย่าลืมนะคะกัปตันอเมริกา Brave New World ค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นกำลังใจให้เราทั้ง4คน
ฝั่งเรดฮับด้วยไหมคะเรดฮับ
ถูก
ครับผมก็ฝาก ฝั่งไว้เขาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ หนังเรื่องนี้เข้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็คืออาทิตย์หน้าพุธหน้านะครับก็อย่าลืมมาดูกันนะครับที่ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ
ฟิล์ม
ก็ ฝากด้วยนะคะ
ฝากหนัง
ฝากหนัง
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณคิดว่าใครจะเข้าที่หนึ่งอะ
ในสี่คน
พี่ยังต้องถามอีกเหรอคะ
เอาพี่น้ำตาลอยู่แล้ว
โอ้โหภูวินเขาบอกว่า4 กิโล 20 นาทีเนี่ยเก่งมากๆเลยนะวันนี้ลองลบล้างสถิติตัวเอง
ใช่เดี๋ยว
แต่พี่เชียร์มวยรองพี่เชียร์มวยรอง นะ
นี่เขาจะ10 นาทีแล้วนะนนท์
เขาจะขอเป็นกัปตันอเมริกา
ไอ้นะ
วิ่งเหรอ
ไอ้วิ่งเหรอวิ่ง เนี่ยมึงเริ่มถามกูแบบกูจะไม่วิ่งเลย วิ่ง
แต่หลายคนคาดหวังเลยนะคะว่าณนนท์แบบ
ทำสถิติ
อย่า
กว่า10 นาทีอ่ะ
อย่าคาดหวังอะไรกับผมมากเลยครับชีวิตที่ผมคาดหวังตัวเองก็เหนื่อยแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
อ่ะตลอดสวย
ๆหน่อยลูกตรงนะคะ